ขอโทษนะครับมาเร็วหน่อยนะจ๊ะ
นี่เราไปแจ้งความด้วย นี่แหละ
อ๋อไม่ใช่อันนั้นทะเบียนราษฎร์
อ๋อ
หนุ่ยเอาเคสไหน เอามาก่อนนะ อันไหนรูปหน้าศพอยู่ไหนเนี่ย
รูปหน้าศพ
เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องเมานะไม่ต้องพูดถึงเขาไปทำอะไรตรงนั้นไปนั่ง
ค่ะ นั่งเล่นใช่ค่ะ
เล่น เขาไปนั่งอยู่ตรงนั้น
ใช่
มันตรงนั้นอยู่ใกล้บ้านเหรอ
ใช่ใกล้ที่หอเขา
อ๋ออยู่ตรงหอพัก
ใช่ใช่ใกล้ๆ เขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นทุกวันนั่งเล่นกับเพื่อนเขา
3-4 ทุ่มอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ3-4 ทุ่มเพราะว่าตอนเช้าอีกวันหนึ่งเขาต้องกลับบ้านที่ต่างจังหวัด
อ๋อ
ใช่เขาก็นั่งเล่นกับเพื่อนเขา
ก็คือคุณหมอสมุทรปราการก็บอกว่าจริงๆมันต้องออกจากโรงพยาบาลไม่ได้มันต้องรักษาตัวด่วนถูกไหมมันต้องกระดูกทีนี้ออกมาจากโรงพยาบาลมันเลยทำให้เขาแบบไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วอีกอย่างเรานั่งรถส่วนตัวเราไปอ่ะ
กระแทก
มันก็กระแทกแล้วก็มันก็เลยเป็น
ทำให้ หนัก
เป็นหนักเลยใช่
แล้วพอเข้าโรงพยาบาลอีกกี่วันถึงเสียชีวิต
เดือน เดือนกว่าๆ
เดือนนิดๆเพราะว่าเสียชีวิตวันที่25
เดือนกับ 3 วัน เดือนกับ 3 วัน
กับใช่เดือนหนึ่งกับ3 วัน
ก็คืออาการก็แย่ลงแย่ลงเลยหรอ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าผ่าตัดเสร็จก็หายใจด้วยตัวเองไม่ได้ใส่ท่อพอใส่ท่อที่ปากก็นานไม่ได้เพราะว่าจะติดเชื้อก็เลยเจาะคอพอเจาะคอได้แค่ไม่กี่วันติดเชื้อ
อื
เชื้อลงปอด
นี่วันให้
ม
ก็เลย
กลับบ้านเขียนว่าแผลถลอก
เสียชีวิต
ต้องให้ ไม่ต้องพูดชื่อโรงพยาบาลนะแต่โรงพยาบาลที่สองพูดได้แต่โรง
ยังไม่ต้องพูด
ใช่ค่ะ
พยาบาลแรกไม่ต้องพูดถึงนะจ๊ะ เหตุเกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะเนี่ย
21 21มีนา
21 มีนานะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเสียชีวิตช่วง 7
25เมษายน
โอเคอ่ะพอ
เดี๋ยวรอช่างกวาง
อ่ะ รอเขาก่อนจ้ะ
รอช่างกวางไลฟ์ก่อน
โอเคครับ รออมรินทร์ไงครับ
รอ
โอเคครับ
ไลฟ์สดนะคะ
ครับผม อ่ะพร้อมนะครับ ครับสำหรับวันนี้มี3เคสนะครับเคสแรกเนี่ย เป็น เป็นครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างนี้ดีกว่านะครับเป็นครอบครัวของผู้เสียชีวิตคือเหตุเนี่ยเกิดตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาเสียชีวิตเอาตอนปลายเมษา นะครับอันนี้ก็คือเป็นบุคคลในครอบครัวนะครับมาร้องขอความเป็นธรรม คืออันนี้เป็นอาหรือเป็นลุงครับเนี่ย
เป็นอาค่ะ
อาเนี่ยคุณอานะครับก็พักอาศัยอยู่ในจังหวัดปทุมธานีนะครับวันเกิดเหตุเนี่ย คุณอาก็มานั่งกับพวกเพื่อนๆอยู่ตรงริมเขื่อน ตรงริมคลองนะครับทีนี้ก็พลัดตกหงายหลังลงไปจากนั้นก็ เอาตัวคุณอาเนี่ยไปเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมนะครับก็เอาเข้าไปรักษาตัวคือพลัดตกไปเนี่ยประมาณสัก4 ทุ่มกว่าๆเนาะหงายหลังลงไปสูงประมาณ2
ใช่ใช่
เมตรนะครับก็เอาไปโรงพยาบาลขณะนั้นเนี่ยคุณอาน่ะก็มีอาการตัวชาทั้งตัวขยับไม่ได้นะครับตัวชา ก็เข้าโรงพยาบาล ไปถึงตอนประมาณ 4-5 ทุ่มจากนั้นเนี่ยประมาณตี 4ทางโรงพยาบาลก็ติดต่อญาติมาบอกว่าให้มารับกลับไม่ได้เป็นอะไรนะครับถลอกแค่มีอาการถลอก ให้หยุดพัก1 วันกินยาเดี๋ยวก็หายนะครับ แต่ว่าเมื่อญาติไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยตัวคุณอาเองเนี่ยพยายามบอกกับทางเจ้าที่โรงพยาบาลว่า ขอนอนดูอาการก่อนได้ไหมเพราะว่าเขาไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยตอนนี้มันพูดได้นะครับแต่ว่าขยับตัวไม่ได้เลย ทางโรงพยาบาลก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรให้กลับไปรักษากลับไปพักฟื้นที่บ้าน ญาติเนี่ยต้องหิ้วปีกอะครับ ต้องใช้ว่าหิ้วปีกเนาะ
ใช่ค่ะ
คือหิ้วปีกเพื่อที่จะเอากลับมาพอหิ้วปีกขึ้นรถยนต์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขารู้สึกว่าคนเจ็บเนี่ยไม่ไหว เลยตัดสินใจขับรถจากปทุมเนี่ยไปหาป้า
ใช่ค่ะ
ที่อยู่สมุทรปราการเพื่อให้ป้าเนี่ยช่วยดูว่าต้องทำยังไงหรือต้องเอาไปส่งโรงพยาบาลอื่นไหมก็เลยขับจากที่ปทุมเนี่ยครับไปที่สมุทรปราการ พอไปถึงปุ๊บเนี่ยป้าเนี่ยเห็นว่าอาสภาพเนี้ยมันไม่ไหวก็เลยเอาส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการโรงพยาบาลใหญ่ พอไปถึงโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณหมอก็เลยทำ CT สแกนนะครับปรากฏว่า พอทำ CT สแกนเนี่ยพบว่าคุณอาเนี่ยกระดูกคอหัก กระดูกคอข้อที่5ใช่ไหมครับกระดูกคอเนี่ยหักนะครับ
ใช่ค่ะ
มันต้องได้รับการผ่าตัดด่วนเลยคุณหมอก็เลยบอกว่าคุณเอาออกมาจากโรงพยาบาลได้ยังไง ทำไมถึงไม่รักษาญาติก็เลยอธิบายบอกว่าไปเข้าโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมแล้วทางโรงพยาบาลบอกว่าแค่ถลอกเฉยๆให้กลับมาพักฟื้นที่บ้าน คุณหมอโรงพยาบาลที่สมุทรปราการต้องกราบขอบคุณคุณหมอนะครับคุณหมอก็เลยบอกว่า ประสานเดี๋ยวคุณหมอจะประสานที่โรงพยาบาลที่ตามสิทธิ์ให้ก็ประสานมาว่าตกลงโรงพยาบาลตามสิทธิ์จะรับรักษาไหมถ้าไม่รับเนี่ยเดี๋ยวโรงพยาบาลสมุทรปราการเนี่ยจะทำการรักษาเองเพราะว่าคนไข้มีอาการหนักต้องผ่าตัดด่วนนะครับ
จะรับไปส่งให้
พอโรงพยาบาลตามสิทธิ์ทราบว่าโรงพยาบาลสมุทรปราการจะรักษาเนี่ยก็เลยโอเคเดี๋ยว โรงพยาบาลตามสิทธิ์รักษาเองก็เลยส่งรถมารับแล้วก็เอากลับมา ทีนี้ด้วยความที่คนไข้เนี่ยจริงๆพอคอหักเนี่ยเขาจะเคลื่อนย้ายไม่ได้เลย เคลื่อนย้ายไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ปรากฏว่าพอ เอารถญาติเคลื่อนย้ายมาข้ามจังหวัดมาเนี่ยมันทำให้การรักษาของเขาเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องแล้วเขาก็เจ็บหนักพอมากลับมานอนโรงพยาบาลตามสิทธิ์ได้ไม่สัก
1 เดือน
หนึ่งเดือนแต่ว่า1เดือนเนี่ยทรุดลงเรื่อยๆเลยครับและสุดท้ายก็มาเสียชีวิตทีนี้ญาติก็เลยติดใจบอกว่าเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้มันไม่ควรเกิดขึ้นนะมันเกิดจากอะไรวินิจฉัยผิดพลาดหรือว่ามันเครื่องมันตรวจไม่พบอะไรเงี้ยครับก็เลยมาร้องที่เพจสายไหมต้องรอดคือเบื้องต้นเนี่ยเคสนี้ผมประสานไปที่ท่านธนกิจจิตอารีรัตน์ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วนะครับเดี๋ยวคงต้องพา ครอบครัวเนี่ยไปพบท่านเพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรผิดพลาดตรงขั้นตอนไหนไหมนะครับเดี๋ยวทางให้ทางกระทรวงเนี่ยเป็นผู้ตรวจสอบนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องได้เล่าให้ฟังแต่ไม่ต้องไประบุโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
เอาแค่เรื่องราวมันเกิดขึ้นอะไรยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวให้ทางกระทรวงตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ เชิญเลยครับ
ค่ะคือวันที่เกิดเหตุอะค่ะอาก็ไปนั่งเล่นคุยกับเพื่อนนี่แหละแล้วแกก็ลุกขึ้นแล้วแกก็เลยพลัดตกลงไปทีนี้กู้ภัยก็มารับไปที่โรงพยาบาล เอกชนแห่งนั้นเสร็จแล้วก็ เขาบอกว่าเขา CT สแกนเอ้ยเขาเอ็กซเรย์ที่สมองไม่มีเลือดข้างในสมองแล้วก็ปอดไม่ฉีกไม่อะไรทีนี้ช่วงประมาณตี 4เขาก็โทรให้ญาติไปรับกลับแต่ว่าระหว่างนั้นน่ะ อาเขาก็บอกว่าเขาขยับแขนไม่ได้เขาชาที่แขนที่เท้าก็คือขยับไม่ได้เลยแต่พยาบาลบอกว่าไม่เป็นอะไรให้กลับไปพักแค่ลิ้นถลอกหลานก็เลยหิ้วปีกกลับแกก็ ที่หอพักแกอยู่ชั้นสี่หลานก็เลยบอกว่ายกขึ้นไม่ไหวแน่นอนก็เลยพาไปบ้านพี่สาวของอาค่ะที่สมุทรปราการทีนี้พี่สาวของอาก็เลยเช็คอาการแล้วว่าเอ้ยแกอาการไม่ดีแล้วนะพอดีลูกแกเป็นพยาบาลลงเวรมาพอดีก็เลยมาเช็คนะยกแขนขึ้นแกก็ปล่อยลงปล่อยแขนนะปุ๊บแกก็หล่นลงมาแบบนี้ก็เลยพารีบพาไปที่โรงพยาบาลสมุทรปราการทีนี้พอไปถึงคุณหมอก็ทำเหมือนกันคุณหมอก็ถามว่าเนี่ยคนไข้มีฉี่หรือยังตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลป้าก็เลยบอกก็เลยถามแกคนไข้นั่นแหละแกก็เลยพูดได้แกก็บอกว่ายังไม่ได้ฉี่เลยครับ หมอก็เลยบอกว่าเนี่ยปล่อยคนไข้มาได้ยังไงคนไข้อาการหนักขนาดนี้ เขาก็เลยพาไปซีทีสแกนก็พบว่ากระดูกคอข้อที่5กับข้อที่6อ่ะมันหักและทีเนี้ยมันก็เลยไปทับเส้นประสาท ก็เลยทำให้แขนขาขยับไม่ได้ค่ะทีนี้เขาก็เลยติดต่อกลับไปที่โรงพยาบาลประกันสังคมที่เอกชนแห่งนั้นเขาก็เลยมาขอรับกลับตอนประมาณ1 ทุ่มของวันที่22มีนาค่ะเขาก็ส่งรถมารับไปแล้วทีนี้พอไปถึงที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้นเขามีเครืออีกโรงพยาบาลหนึ่งจะส่งน้าไป ซีทีสแกนที่อีกโรงพยาบาลในเครือทีนี้ขับรถออกไปแค่10 นาทีแกความดันตกชีพจรตกก็เลยต้องกลับมาที่โรงพยาบาลรอรักษาที่ตรงนี้ค่ะ ทีนี้ก็แพทย์ก็ ผ่านไปประมาณ2 วันก็ทำการผ่าตัดที่คอให้กระดูกมันต่อกันเหมือนเดิมทีนี้แกก็หายใจด้วยตัวเองไม่ได้ก็ต้องเจาะคอพอเจาะคอทีนี้ก็เลยเกิดติดเชื้อค่ะและทีนี้แกก็เลยเสียชีวิตค่ะ
ตอนเข้าไปครั้งแรกอะค่ะทางผู้ป่วยยืนยันไหมคะว่าเขาได้รับการ CT สแกนก่อนจะถูก
หมายถึงที่โรงพยาบาลเอกชนใช่ไหม
ใช่รายแรกครั้งแรกเลย
เอ็กซเรย์
เขาบอกว่าเขาเอ็กซเรย์ ที่สมองแล้วก็ที่ปอด แต่ว่าไม่ได้บอกว่า CT สแกนใช่
ไม่ใช่ CT แล้วพอตอนรับกลับไปครั้งที่เพิ่งเอากลับไปรักษาค่ะทางโรงพยาบาลได้ชี้แจงไหมคะว่าเพราะอะไรยังไง
ก็คือ เขาไม่ได้ชี้แจงคือวันนั้นป้าไปอ่ะเขาบอกว่าเขาเป็นคนตรวจเจอป้าก็เลยบอกว่าโรงพยาบาลเอกชนแห่งเนี้ยไม่ได้ตรวจเจอเป็นโรงพยาบาลสมุทรปราการที่ตรวจเจอเพราะว่าโรงพยาบาลสมุทรปราการเขาให้เอกสารทั้งหมดมากับรถโรงพยาบาลวันนั้นใช่ค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าโรงพยาบาลแรกพยายามจะเคลมว่าตัวเองเป็นคนตรวจเจอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ถ้าเขาตรวจเจอเขาก็คงไม่ปล่อยคนไข้กลับบ้านถูกไหมคะ เราก็เลยติดใจตรงนี้เพราะว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลสมุทรปราการก็พูดเลยว่า ถ้าตรวจเจอเร็วแล้วก็รักษาน้าก็คงไม่เสียชีวิตนะคะ
คนที่แจ้งกับเราเป็นแพทย์หรือเป็น
หมายถึงว่า
คนที่แจ้งกับเราว่าให้กลับบ้านได้อะ
เอกชน
เป็นพยาบาลเป็น
รายแรก เป็นพยาบาล
เอกชนค่ะโรงพยาบาลเอกชนใช่
หมายถึงว่าตำแหน่งพยาบาลใช่ไหม
เป็นพยาบาล
ใช่แต่ว่าหมอเขาก็มีใบรับรองแพทย์ว่าแค่ตกเขื่อนปากถลอก ใช่เขาก็เลยพยาบาลก็เลยโทรให้ญาติไปรับกลับบ้านค่ะ
แล้วตอนที่เขาไปเอกชนเขาได้บอกไหมคะว่ามีอาการเจ็บ ที่ท้ายทอยที่คอหรือว่าแขนขาชาแล้ว
เขาบอกว่าเขาแขนขาชาเขาขยับไม่ได้เขาไม่รู้สึก ใช่พยาบาลก็บอกไม่เป็นไรให้กลับบ้านเขาก็โทรไปตามญาติโทรโทรโทรเลย ใช่
เราร้องขอที่ให้เขาตรวจต่อเนี่ยหลายครั้งไหมคะ
เขาก็บอกตลอดนะผู้ป่วยเองอ่ะเขาบอกตลอดว่าเขาแขนชาเขาขยับไม่ได้นะเขาทำอะไรไม่ได้เลยพยาบาลก็บอกว่าให้กลับบ้าน ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเป็นฉุกเฉินตอนกลางคืนใช่ไหม
ใช่ค่ะฉุกเฉินอยู่ห้องฉุกเฉินเลย
หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ยค่ะเราได้มีการไปทวงถามอะไรกับทางโรงพยาบาลแรกที่เรา ที่
ยังไม่ได้ไปทวงถามอะไรเลยค่ะเพราะว่าหลังจากที่น้ากลับมารักษาที่นี่ก็ น้าเสียชีวิตเราก็กลับบ้านไปจัดงานศพอะไรแล้วก็กลับมายังไม่ได้ทำอะไรต่อค่ะ
ทางโรงพยาบาลนั้นทราบไหมคะว่าคุณน้าเสียชีวิต
หมายถึงโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ทราบค่ะเพราะว่าเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเอกชน
เอกชนแรก
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเขาแจ้งแสดงความเสียใจหรือว่ามีแสดงความ อะไรกับเราบ้าง
เออ เขาบอกให้ทำใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเพราะว่าที่จะกลับมารักษาที่เอกชนอ่ะเขาบอกว่าอาการหนักมาแล้วเขาบอกให้ทำใจเลย
คำพูดเขาเราในมุมมองของญาติอะค่ะรู้สึกเหมือนเขาปัดความรับผิดชอบไหม
ปัดความรับผิดชอบไหม เออเขาไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร หมอฉุกเฉินกับหมอที่รักษาคนละคนใช่ไหมคะในส่วนของ ICU ที่เขาอยู่หรืออะไรอ่ะเขาก็รักษาให้เต็มที่ค่ะ หมายถึงว่ารักษาต่อเขารักษาให้เต็มที่เราก็ไม่ได้มองว่าเขาปัดแต่ว่าในขั้นตอนแรกอ่ะที่เขาปล่อยคนไข้ไปเราติดใจตรงนี้เพราะว่าหลังจากที่เขารักษาเขาก็รักษาให้เต็มที่ ตรงนั้นเขาก็รักษาให้เต็มที่ค่ะ
เราได้มีการถามเขาไหมว่าเอ้าทำไมถึงปล่อยให้คนไข้ออกมาตั้งแต่แรกอะไร ทั้งที่สุดท้ายแล้วเรามารู้ว่าอาการหนักอะไร
เราไม่ได้ถามตรงนั้นเพราะว่า เขาก็เคลมว่าเขาตรวจเจอใช่ไหมคะแต่ว่าพอป้าบอกว่าเขาไม่ได้ตรวจเจอนะโรงพยาบาลสมุทรปราการตรวจเจอเขาก็เลยเงียบไปแล้วเขาก็เลยให้คุยกับหลานที่เป็นพยาบาลด้วยกันอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันแต่เขามองว่าเอ้ยอาชีพเดียวกันนะเออให้แบบว่าไม่อยากมีปัญหาหรืออะไรแบบเนี้ย
แต่ว่าชุดที่เข้าไปหมายถึงว่าบุคลากรที่ให้การรักษา คุณลุง ผู้ป่วยอะคะคุณอา
อาค่ะ
เป็นคนละชุดกับคนที่เข้าไปตรวจตอนแรกถูกไหม
ใช่คนละชุด ใช่ค่ะ ตอนแรกคือเป็นห้องฉุกเฉิน แต่ตอนที่รักษาคืออยู่ ICU แล้ว
ซึ่งคนที่บอกว่าเราตรวจเจอคือใครอะ
พยาบาล ICU ใช่
เขาเข้าใจว่าเราถูกส่งตัวมาจากบุคลากรของตัวเองหรือเปล่า
ใช่ เขาอาจจะเข้าใจแบบนั้นนะคะ
วันนี้อยากจะ เรียกร้องอะไรคะอยากจะให้ทางโรงพยาบาลออกมารับผิดชอบถึงความเยียวยาอะไร
ก็อยากขอความเป็นธรรมตรงที่ว่าการรักษาค่ะในขั้นตอนแรกอะถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลแบบเช็คให้ละเอียดหรือว่าอะไรให้ถี่ถ้วนกว่านี้นะอาจจะไม่เสียชีวิตอะค่ะก็ติดใจตรงนี้ใช่
อยากให้พี่เอกช่วยประสานยังไงไหมคะ
อยากให้คุณเอกช่วยแบบว่า ดำเนินการให้เพราะว่าเราเป็นแบบว่าเราไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่มีอะไรแบบเนี้ยเราไม่รู้จะไปพึ่งใครก็เลยขอพึ่งคุณเอกอะค่ะ
ครับก็ ก่อนอื่นนะครับ ผมเองรวมถึงทีมงานทุกคนก็ขอแสดงความเสียใจ กับ การสูญเสียในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก นี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการเสียชีวิตเนี่ยเดี๋ยวผมประสานไปที่ทางกระทรวงสาธารณสุขแต่เบื้องต้นเนี่ยประสานไปที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีธนกิจจิตอารีรัตน์ไปแล้วนะครับให้ท่านธนกิจเนี่ย ท่านไปดูในเรื่องของขั้นตอนการรักษานะครับให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ยเดี๋ยวท่านคงประสาน กรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับให้ไปดูว่าเอ๊ะขั้นตอนการรักษามันถูกต้องไหมเพราะว่าผมเชื่อนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าความเป็นแพทย์พยาบาลเนี่ยไม่มีใครอยากให้คนไข้เสียชีวิตอยู่แล้วเอาจริงๆนะครับแพทย์พยาบาลทุกคนก็พยายามทำเต็มที่แต่ว่ามันมีความผิดพลาดตรงไหน นะครับหรือว่าเครื่องที่เอ็กซเรย์ตอนแรกเนี่ยทำไมมันถึงไม่พบว่ากระดูกเขาหัก นะครับเพราะว่าอาการมันมีข้อบ่งชี้หลายอาการนะครับคนไข้ตัวชาสั่นขยับไม่ได้เนี่ยมันน่าจะบ่งชี้ได้ไหมว่าเขาน่าจะมีอะไรหักอะไรเงี้ยทำไมโรงพยาบาลแรกถึงไม่เจอแล้วการปล่อยเขากลับมาเนี่ย และต้องเอาขึ้นรถส่วนตัวไม่ได้มีรถพยาบาลมาส่งนะครับทั้งที่คนไข้ก็ยังถือว่าวิกฤตอยู่เนี่ย มันมีขั้นตอนไหนผิดพลาดไหมและทำไมไปถึงโรงพยาบาลสมุทรปราการทำไมคุณหมอที่โรงพยาบาลสมุทรปราการเนี่ยแค่ดูอาการก็รู้แล้วว่าผิดปกติเลยต้องเอาเข้าเครื่อง CT สแกนจึงได้เห็นชัดเจนว่ากระดูกหักทำไมโรงพยาบาลที่สมุทรปราการถึงได้เจออะไรเงี้ยครับเดี๋ยวฝากทางท่านธนกิจช่วยตรวจสอบเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปที่กระทรวงสาธารณสุขเดี๋ยวขอประสานท่านธนกิจดูก่อนว่าท่านอยู่ไหมนะครับ ท่านอยู่วันไหนก็จะพาไปพบวันนั้นจะได้ทำความจริงให้ปรากฏจะได้ ครอบครัวจะได้หายสงสัยนะครับเพราะว่าผมเข้าใจผมคุยกับเคสนี้มาตั้งแต่ช่วงที่นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะครับต้องบอกนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วแล้วก็ให้กำลังใจญาติบอกว่าคือในช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาของการรักษาอยากให้โฟกัสในที่เรื่องการรักษาให้ดีที่สุดอยากให้คนไข้เนี่ยหายปรากฏว่าเราพอเรามอนิเตอร์คุยกับญาติมาเรื่อยๆปุ๊บก็ถึงวันหนึ่งญาติบอกว่า คุณอาเสียชีวิตนะครับ คุณอาเสียชีวิต ก็เลยต้องขอแสดงความเสียใจตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการทำความจริงกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอเคนะครับ
โชว์รูปไหม
แต่ว่าจริงๆโรงพยาบาลจะบอกว่าตรวจเจอได้ไงในเมื่อถ้าตรวจเจอก็ต้องไม่ปล่อยคนไข้กลับบ้านถูกไหม
ไม่ต้อง
ใช่ใช่ค่ะนั่นแหละที่หนูติดใจเขาก็ออกใบรับรองแพทย์แบบนี้
ก็นี่ก็ออกไปรับรองแพทย์มานี่ไง
อ่ะเอารูปเอาโชว์รูปไหนรูปหน้าศพก็แล้วกันเนาะ อ่ะรูปนี้อ่ะญาติโชว์อ่ะถือโชว์อ่ะ โชว์รูปตัว ยกขึ้นมาสูงหน่อยนึงลูกโอเค อย่าปิดหน้าตัวเองเนี่ยเฉียงมาทางด้านนี้โอเค รูปรักษาอ่ะพี่ต๋องถือรูปตอนป่วยหน่อยดินะสองรูปไปถือตอนป่วยหน่อยอ่ะคนนี้ถือรูปตอนเสียชีวิต
อันนี้ตอนดึงกระดูกคอ
โอเคนะอ่ะ
เขื่อนที่2 มีนา อาเสียวันที่
25 เมษาค่ะ
เหตุเกิดเมื่อไหร่
21 มีนาค่ะ ชื่อชฎาธรค่ะ
เดี๋ยวให้ชื่อ โอเคไหมครับเรียบร้อยเนาะ เห็นเขื่อนแล้วใช่ไหมพี่ต๋อง รูปเขื่อนอยู่ไหน
ยังไม่ได้ปริ้น
<laughs>
หาอยู่เนี่ย เป็นเหมือนคล้ายๆสันคลองอ่ะ
อันที่ส่งให้ดูอ่ะที่ในนั้นอ่ะ
คล้ายๆสันคลอง
อ๋อนี่ไงมันก็จะมองเห็นเนี่ย
เออ
อันเนี้ย
ใช่ค่ะอยู่ปทุมธานีค่ะ
นี่อะไร
เขื่อนริมคลอง
โอเคนิ่งๆถึง
สูงประมาณ2 เมตรเนาะ
ใช่ค่ะ2 เมตร
2 เมตร2 เมตร หืม
เอาลงแล้วแผลถลอกที่
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่แผลถลอก
ตอนออกมาที่หิ้วปีกเขาได้แบบใส่อะไร
ไม่ใส่อะไรเลยตอนกู้ภัยไปรับก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ
เพื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก็คือหิ้วปีก ใช่
ครับ
ตกอันนี้คือตกลงไปในน้ำ
หงายท้อง
ไม่โดนน้ำ
กระแทก
มันขอบขอบจะเป็นดินแข็งๆเลยแกตกใส่ดินพอดีเลย
อ๋อเป็น
โอ้ย
แต่ไม่ถึงกับน้ำใช่ไหมรูปนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแกอยู่ประมาณตรงเนี้ยตรงดินเลยใช่
อ๋อ
อ๋อที่ตรงที่บุฟเฟ่ต์ครับมันไม่ได้พูดแต่ว่าคือการสงสัยว่ามันคือพนักงานที่ใช้ออกมาแจ้งข้อกล่าวหาแล้วครับ บุฟเฟ่ต์ที่มีอะไรครับที่
อืมเขาบอกว่ามีเป็นแผลที่หัวศีรษะด้วยเขาก็ทำแผล
อืม
มันอยู่ใน
ใช่แล้วก็หักคอลงแบบเนี้ยแล้วก็
ใช่ใช่ครับอยู่ในสำนวนอยู่แล้วที่เราไปใช้แจ้งข้อกล่าวหาตอน
อืมแต่เขาไม่รู้ใช่ไหมคอหัก
ใช่เขาไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เราพอถามตอบรู้เรื่องไงถามชื่อ
อืม
ใช่เขาถามตอบรู้เรื่อง
ตอบ มันก็นึกว่าคงไม่มีอะไรมาก ประเมินแต่คราวนี้มันเป็นข้างใน
ใช่แล้วค่ะ
ง่วนหงค่ะ
ออกมาหมดอะไรนะคะ
ง่วนหง ง่วนหงนามสกุลเดียวกับผู้เสียชีวิต
นามสกุลเดียวกับผู้เสียชีวิต
ชฎากร
ชฎาธรทอทงรอเรือ
อ่ะต่อเลยไหมเอาเคสไหนต่อมา
คลิปนี้ที่คุยเลย อันนี้เก็บไว้เลย
เนาะใครจะไปคิดเนาะ ว่าตกไปแล้วเสียชีวิตไม่ใช่เสียชีวิตเลยอ่ะ
แกก็คิดว่าแกจะหาย
ตัวแกคิดว่าแกจะหายเนาะ
วันที่ ใช่แกบอกว่าเดี๋ยวรักษาอีกเดือนนึงก็กลับบ้านได้แล้วหมอเก่งอยู่แล้ว
อาบอกนะ
ใช่ค่ะ
ว่าเดี๋ยวรักษาเดือนหนึ่งก็จะกลับบ้านแล้วนะ
ใช่ ใช่
มีลูกไหมเนี่ย
ไม่มีลูกไม่มีเมียเลย
เช่ารถป่ะ ต่อไปเช่ารถ
อาเช่ารถก็ได้มา
เช่ารถ